5 ของดีลีดส์ส่อย้ายทีมหลังตกชั้นพรีเมียร์ลีกรูดม่านปิดฉากแบบสนุกสุดตึงยันนาทีสุดท้าย หนึ่งในทีมที่ไม่ได้ไปต่อและต้องพบตัวเองในแชมเปี้ยนชิพคือลีดส์ ยูไนเต็ดหลังขึ้นมาลืมตาอ้าปากบนลีกสูงสุดได้ 3 ปี ปฏิเสธไม่ได้ว่ายูงทองมีทรัพยากรนักเตะชั้นดี แต่เมื่อต้องตกชั้นสิ่งที่ตามมาคือพวกเขาอาจจะทีมแตก ผู้เล่นหลายคนมีดีกรีระดับทีมชาติชุดใหญ่ บางรายเป็นดาวรุ่งน่าจับตามอง ซึ่งหากว่ากันตามตรงศักยภาพของพวกเขาดีเกินกว่าที่จะเล่นในลีกรองทำให้เกิดมีการคาดการณ์กันว่าจะมีแข้งลีดไม่น้อยที่เลือกเดินออกจากรั้วเอลแลนด์โรดในตลาดซัมเมอร์นี้ แม้บางคนจะมีสัญญาผูกขาดยาว แต่เชื่อว่าจะถูกจับตาจากบรรดาทีมลีกสูงสุด หรือลีกอื่นๆในยุโรป วันนี้เรายก 5 แข้งที่บอกว่ามีโอกาสจะเปิดหมวกอำลาทีมหลังจากตกชั้น แบรนเดน แอรอนสัน กองกลางวัย 22 ย้ายจากเรดบูลซาลบวก มาร่วมทัพกับนายเก่าเจสซี่มาร์ชแต่เมื่อกุนซือคนหนุ่มได้แยกทางไป โอกาสของแอรอนสันก็ไม่ได้ตัวหลักอีกต่อไป การเปลี่ยนผ่านกุนซือมาเป็นคาบี้กลาเซียและแซมอาลาไดทำให้แอรอนสันต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป แข้งทีมชาติสหรัฐอาจสามารถเคลื่อนที่ได้ดีในบทบาทกองกลางตัวรุกไปกับบอลยอดเยี่ยม รวมถึงสามารถเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ ไม่มีใครสงสัยในฝีมือเขา แต่ดูเหมือนในพรีเมียร์ลีกอาจไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับเจ้าตัว หลังทำเพียง 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ที่สำคัญแอรอนสันมีเงื่อนไขระบุไว้ในสัญญาว่า สามารถย้ายทีมได้ทันทีหากเกิดกรณีสโมสรตกชั้น แม้ว่านักเตะมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2027 ก็ตาม ยี่ห้อและดีกรีแอรอนสันยังขายได้แน่นอน และเชื่อกันว่าตัวนักเตะเองอาจเลือกที่จะเก็บกระเป๋าออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอเข้ามา โดยเจ้าตัวมีมูลค่าทางตลาดอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ โรบิน คอก ปราการหลังชาวเยอรมัน ที่ถูก presentation ของมาเซโล บีเอลซาตกเข้าอย่างจัง จนตัดสินใจย้ายจากไฟรบวร์ก มาร่วมชายคากับลีด แม้เขาจะมีเอซีมิลาน สเปอร์ รวมถึงเบนฟิก้าให้ความสนใจก็ตาม แข้งวัย 26 เจ้าของส่วนสูง 191 เซนติเมตร เป็นกำลังหลักให้ทัพยูงทองมาตลอดในฤดูกาลนี้ และทำผลงานได้ค่อนข้างสม่ำเสมอ จึงทำให้คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะได้รับการจับตามองจากบรรดาทีมต่างๆในตลาดซัมเมอร์ ที่สำคัญสัญญาของคอกเหลืออยู่เพียงอีก 1 ปีทำให้การย้ายทีมของเขามีความเป็นไปได้สูง ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่าสเปอร์ที่กำลังมองหาเซ็นเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่กำลังสนใจในตัวกอกและพร้อมยื่นข้อเสนอราว 15 ล้านปอนด์ให้ทางลีดพิจารณา แจ็คแฮร์ริสันหนึ่งในปีกตัวหลักของลีดที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ หลังลงเล่นรวมทุกรายการ 40 นัดทำไป 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ปีกวัย 26 ปีมีความเร็วไปกับบอลได้ดีระดับหนึ่ง จึงทำให้เชื่อกันว่าเขาจะเป็นแข้งอีกรายที่ไม่น่าจะตามลีดลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า และน่าจะได้รับข้อเสนอจากบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกมูลค่าการตลาดของแฮร์ริสันอยู่ที่ราว 22 ล้านปอนด์เนื่องจากแข้งรายนี้เพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่กับทีมเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง โดยสัญญาล่าสุดถูกขยายออกไปอีก 5 ปีจนถึงฤดูกาล 2028 อย่างไรก็ดีแม้จะมีสัญญาระยะยาวทว่าลีดพร้อมเปิดรับข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเช่นกัน หากได้รับเม็ดเงินที่เหมาะสม ไทเลอร์ อดัม กัปตันอเมริกา ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ย้ายมาจากแอลเบไลซิก ด้วยค่าตัวกว่า 20 ล้านปอนด์ เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจะเนื้อหอมในตลาดหนนี้ ด้วยขวบวัยเพียง 24 ปี เป็นกองกลางตัวรับ แต่เป็นมิดฟิลด์สไตล์ฟุตบอลสมัยใหม่ คือวิ่งตัดเกมไม่มีหมด สกัดบอลจากคู่แข่งได้หลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้เขาสามารถแกะ pressing หรือเอาตัวรอดในสถานการณ์1ต่อ1เพื่อฝากบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างแม่นยำ ไม่ต่างจากกองกลางตัวรุก แม้สัญญาอดัมจะเหลือถึงปี 2027 แต่ลีดเป็นผู้ควบคุมอนาคตของเขา แต่ถ้าสโมสรต้องการเงินการปล่อยเขาออกจากทีม เพื่อรับเงินก้อนโตอาจเป็น choice ที่ดี ซึ่งเจ้าตัวมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ราว 20 ล้านปอนด์ โดยมีทีมอย่างเวสต์แฮมกำลังจดจดจ้องจ้องในกรณีที่ต้องเสียเดแคลนไลท์ออกไป โรลิโก โมเรโนแม้จะเจอกับอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนบ้าง แต่เขายังเป็นความหวังในแดนหน้ากับลีด และทำไปได้ 13 ประตูในฤดูกาลนี้ในลีก อย่างไรก็ตามจากทีมตกชั้นทำให้คาดกันว่าอดีตดาวยิงบาเลนเซีย อาจเลือกไม่อยู่ต่อกับทีมในแชมเปี้ยนชิพ แม้อายุอานามจะปาเข้าไป 32 ปี แต่ในแดนหน้าเขายังมีกลิ่นของความเป็นนักล่าประตูอยู่เต็มเปี่ยม ที่สำคัญสัญญาของโรลิโกจะหมดลงในอีก1ปีข้างหน้า และลีดคงไม่ต้องการเสียเจ้าตัวออกไปแบบฟรีๆทำให้การเจรจาถึงอนาคตของเขาน่าจะได้บทสรุปเร็วๆนี้ ซึ่งมีสโมสรในลาลิกาแสดงความสนใจเขาอยู่ โดยมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ราว 9 ล้านปอนด์